ขอบคุณนะคะร้านเก็บเงินค่ะ
ขอบคุณบริษัทไทยสากลเซ็นเตอร์ครับรวมไปถึงนะครับบัตรบริการจากบริษัท รวมถึงบัตร นี้นะครับผมจากโรงแรมเวลาอินครับ
และน้องช้างเนี่ยบัตรส่วนลดอาหารและเครื่องดื่มนะคะจากโรงแรมเวลาอินนะคะ
บนเวทีของเรานะครับผมนำโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมขอเสียงดังให้กับท่านปราชาบุญเพชรปรากรอีกครั้งหนึ่ง และนะครับผมแม่งานจัดงานครั้งนี้ครับขอบคุณท่านท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนครพนมคุณทรงพจน์ศรีธาดอย
แล้วก็รวมถึงนะคะหัวหน้าส่วนราชการของเรานะคะนายพิทักษ์ค่ะที่ออกแบบรังสรรค์นะคะทุกส่วนของงานออกมาได้ดีเยี่ยมกันเลยทีเดียว
ระหว่างนี้ครับเราพอมีเวลาอยู่ประมาณ2นาทีครับผมอยากให้ภาพตรงนี้เป็นประวัติศาสตร์ของนครพนมนะฮะที่เรามาจัดที่ลานพญาศรีสัตนคราชนะครับ ทีมงานครับช่างภาพเดี๋ยวขอขึ้นบนเวทีสักครู่หนึ่งผมขอทุกท่านนะด้านล่างเมื่อวานนี้ทะเลดาวของคุณกวางไปได้สวยมากเอามือถือขึ้นมาเลยฮะเอามือถือขึ้นมาก่อนเอามือถือขึ้นมาก่อนเปิดแฟลชให้ผมหน่อยเร็วมาทะเลดาวมาเร็ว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 
มา มาค่ะร่วมด้วยช่วยกันนะคะสร้างทะเลดาว
มาครับมาครับมาครับ ร่วมด้วยช่วยกันนะฮะ เราจะถ่ายภาพก่อนครับแล้วหลังจากนั้นท่านจะปรับเป็นวิดีโอถ่ายนับถอยหลังได้ครับแต่ตอนนี้เรามีเวลาอยู่ฮะมีเวลาอยู่อีกนิดนึงอ่ะทุกท่านครับชูขึ้นมาเลยชูขึ้นมาเลยแบ
ชูขึ้นมาเลยนะคะพร้อมๆกันเลยค่ะ
ตใครเหลือ แบตใครเหลือมากกว่า 10% ชูขึ้นมาเลยชูขึ้นมาเลยเดี๋ยวเชิญ นะครับ มาเลยฮะมาเลยฮะอีกฮะสูงๆขอด้านหลังด้านหลัง
ยกสูงๆเล
สูงๆสุดยอดมากสวยมากสวยมากขอด้านนี้อีกฮะด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้มามามาสวยมาก
ยโอ้โห ฝั่งด้านข้าง ฝั่งด้านนี้ค่ะยกขึ้นมาสูงๆเลย
ทีมงานช่างภาพกลางเราอยู่ไหมฮะผมขอแป๊บนึงภาพนี้จะเป็นภาพที่สวยงามมากนะฮะลงเพจต่างๆในนครพนมนะฮะชูไว้ครับชูไว้ช่างภาพผมมาทันไหมมาทันไหม
ชูไว้สูงๆเลยนะคะเราจะบันทึกภาพทะเลดาวนะคะในค่ำคืนนี้ที่จังหวัดนครพนมแล้วก็ร่วมในการเคาน์ดาวน์ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่พร้อมๆกันอีกสักครู่ค่ะ
มาทันไหม มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้โห
เอาละ และชูทะเลดาวต้อนรับคุณแคทริยาอิเลนและคุณปีเตอร์ครับดาราดาว เรียนเชิญเลยครับทั้งสองท่านจะขึ้นมาร่วมนะครับเขาดาวกับพวกเรานะครับสำหรับงานของเราในค่ำคืนนี้นครพนม Winter Festival ตอนช่องโขงสีสันประกายแสงอีก2นาทีสุดท้ายเตรียมตัวนะ มาฮะมาฮะเดี๋ยวเชิญพี่ทันแล้วครับพี่ปีเตอร์ครับเชิญครับเชิญครับเอาละเดี๋ยวทีมงานเซ็ตจุดได้เลยนะครับเอาละ
ขอเรียนเชิญเลยนะคะ
ตอนนี้ เดี๋ยวเรียนเชิญ
ใกล้เข้ามาแล้วนะคะเหลือเวลาอีกไม่ถึง 2 นาทีอ่ะ
ช่วยช่วยช่วย ช่วยช่วยพี่แคท
เดี๋ยวชูทะเลดาว ขึ้นมาสูงๆหน่อยแล้
พี่แคทกับพี่ปีเตอร์อยากถ่ายภาพอีกเร็ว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 
ว เดี๋ยวขออนุญาตบันทึกภาพนะคะ
ตอนนี้ ใกล้จะถึงเวลาแล้ว
เหลือเวลาอีก 30
โอเคครับผมและเรียนเชิญทุกท่าน
วินาทีนะคะ
บนเวทีกับหลังหันเลยฮะประจำจุดเลยครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมจะนะครับวางนาฬิกาลงไปบนแท่นเพื่อเป็นสัญญาณในการนับถอยหลังซึ่งเราจะเริ่มนับถอยหลังจาก10 นะจาก 10นะ
10 จาก 10ค่ะ
โอเคตอนนี้เหลือ อีก1 นาทีครับทุกท่านครับเตรียมตัว
1 นาทีสุดท้ายนะคะ
เตรียมตัวเตรียมตัวอ่ะส่งเสียงหน่อยส่งเสียงหน่อยจะข้ามปีแล้วจะข้ามปีแล้
เดี๋ยวเรา โอ้
ว
แต่ละคนนี้คือแบบว่าพร้อมใจกันนะที่จะมานับถอยหลังพร้อมๆกัน
ขยับเข้ามาตรงนี้เว้นว่างไว้ใช่ไหมครับหรือว่ายังไงขยับเข้ามาได้
ฝั่งด้านนี้ได้นะคะขยับเข้ามาได้เลยค่ะ
ขยับมาได้ ขยับเข้ามาได้
ขยับมาได้เลยขยับมาได้เลย
และ เราเข้าสู่ นะครับ30 วิ อีก20 วินาทีสุดท้ายนะฮะ
โอ้เป็นนาทีที่ทุกท่านรอคอยนะคะ
30 วินาทีสุดท้ายภาพไม่ถึงนะฮะเตรียมตัวนะฮะเรามานับถอยหลังพร้อมกัน
เตรียมตัวนะคะเดี๋ยวเราจะเริ่มในการนับถอยหลังจาก10นะคะให้เสียงดังไปทั่วทุกจังหวัดที่แบบอยู่ใกล้เคียงได้ยินเสียงของเราดังกระหึ่มกันเลย
เดี๋ยวจะมี เขานับถอยหลังบนจอนะฮะ
เอาละ 10 9
10 9 ดังๆมาดังๆมา
8 7 6 5 4 3 2 1 Happy New Year 2025 ยิ่งใหญ่อลังการกันเลยทีเดียวนะคะ
2
ก้าวเข้าสู่
ยอดมากนครพนม
ปีใหม่
ขอเสียงนครพนม
และตอนนี้ก็ให้ทุกท่านได้ดื่มด่ำกับบรรยากาศนะ ยิ่งใหญ่ตระการตาสวยงามมากๆค่ะ
โอ้โหและนี่คือประวัติศาสตร์อีกหนึ่งหน้าของนครพนมของเราในงานนครพนม Winter Festival ตอน
เจ้าของสีสันประกายแสง
ของสีสันประกายแสง
โอ้ เป็นการนะคะเริ่มต้นปีใหม่นะที่ยิ่งใหญ่อลังการจริงๆค่ะ
และเดี๋ยวเรียนเชิญทุกท่านนะครับที่อยู่บนเวทีบันทึกภาพอีกสักครู่หนึ่งครับเรียนเชิญทุกท่านนะ
3 2 1 New Year 2025 ยิ่งใหญ่อลังการกันเลยทีเดียวนะคะก้าวเข้าสู่
สุดยอดมากนะนครพนมขอเสียงนครพนม
โอ้ ในตอนนี้ก็ให้กับทุกท่านได้ดื่มด่ำกับบรรยากาศนะของเราที่ยิ่งใหญ่ตระการตาสวยงามมากๆค่ะ
โอ้โหและนี่คือประวัติศาสตร์อีกหนึ่งหน้าของนครพนมของเรา ในงานนครพนม Winter Festival ตอน
ชมของสีสัน
สอง สีสัน จะหมดเสียงแล้วฮะ
ยิ่งใหญ่อลังการของจริงนะคะบอกแล้วว่าเป็นสถานพิเศษของเรา
ยอดมากเลยนะขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับผู้ใหญ่ใจ
แล้วก็ อย่าลืมนะเดี๋ยวเราจะมีสนุกกันต่อยาวๆนะคะบนเรือเรือชีแห่งนี้อย่าเพิ่งรีบกลับนะคุณผู้ชมเดี๋ยวฉลองรับปีใหม่
อ๋อ โอ้โห
ว้าว
ยิ่งใหญ่มาก สุดยอดมากฮะ
สวยงามมากๆเลยนะคะเป็นหนึ่งภาพบรรยากาศนะที่ทำให้ ใครหลายๆท่านนะคะประทับใจไปอีกยาวนานกันเลยทีเดียวค่ะ ว้าว สวยงามมากๆเลยนะคะวันนี้ก็ต้องขอ
ยังไม่หมด ยังไม่หมด สุดท้าย เย้ ยัง
ว้าว
นี่แหละคือความยิ่งใหญ่ความรุ่งเรืองของจังหวัดนครพนมของเรา ไม่ว่าจะเป็น หัวหน้าส่วนราชการภาครัฐองค์กรและทุกคนและที่สำคัญคือพวกเราชาวจังหวัดนครพนมทุกๆคนครับผม
ค่ะ และท่านที่เดินทางมาเที่ยวที่จังหวัดนครพนมด้วยนะคะว่า นี้เต็มด้วยความอบอุ่นความสุขและก็ความสนุกนะคะก้าวเข้าสู่ปีศักราชใหม่กันแล้ว ว้าว พูดยังไม่หมดนะคะ
ไม่หยุดเลย สุดยอดมาก เอาละตอนนี้ เราชมความสวยงามของเรากัน เกิดอะไรขึ้นกัน สะเก็ดเข้ามาแล้วโอ้โหมาไกลมากนะฮะ โอเคครับต้องกราบขอบพระคุณนะครับผมท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม
เอาละค่ะแล้วก็ไง